สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่ สิบสี่นิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้รัดด้วยหวายนะคะ <coughs> นี่นะคะทุกท่าน ไม้เก่าๆเลยนะคะ เก่าเก็บอย่างแน่นอนนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะ นี่ก็จะรัดด้วยหวาย กันก็จะ นี่นะคะ กันมีด มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ เป็นลายน่องสิงห์พญานาคนะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ นี่นะคะ เป็นลายน่องสิงห์พญานาคนะคะ ร่องลึกนะคะ กระดูกงูชัดเจนนะคะ สวยงามนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้ นี่นะคะ มีความยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ นี่นะคะ มวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน สวยงามนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ นี่นะคะ ใบมีดสวยๆงามๆนะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะคะ นี่นะคะ เป็นน่องสิงห์นะคะ พญานาคนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ทุกท่าน สันมีดนะคะ มีความหนานะคะ นี่นะคะทุกท่าน ท่านใดอยากบูชามีดหลวงพ่อเดิม เอาไปไว้ที่บ้าน หรือไว้หิ้งพระติดรถนะคะ ไปไหนมาไหน ก็พกมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวไปด้วยนะคะ พุทธคุณของท่านเข้มขังอย่างแน่นอนนะคะ ปกป้องคุ้มครองทุกเส้นทางนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ